ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งห้าเจ็ดห้ามีปัญหาเข้ามาตลอด ห้าห้าจากพลังที่เขาปลดปล่อยออกมา คนคนนี้น่าจะฝึกฝนถึงแดนจิตปฐมตอนต้นเท่านั้น ดูเหมือนเขาเพิ่งฝึกฝนถึงแดนจิตปฐมได้เพียงไม่นาน เขาจะเทียบคุณชายอูเฉินได้ยังไง อย่าพูดถึงเขาที่เป็นยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนต้นที่ไม่มีชื่อเสียงเลย แม้แต่ยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนกลางคนที่สามารถเอาชนะคุณชายอูเฉินได้ก็มีน้อยมากๆ นอกจากว่าคนพวกนั้นจะเป็นสุดยอดอัจฉริยะจากเก้าสำนักใหญ่ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนคนนี้ไม่มีฐานะอะไรเลย เขาจะเทียบคุณชายอูเฉินได้ยังไง คุณพูดถูกแล้ว ไม่มีใครคิดว่าหลินหยุนจะสามารถเอาชนะคุณชายอูเฉินได้ สำหรับพวกเขาแล้วไม่มีใครรู้จักหลินหยุนเลยคนที่สามารถมาเข้าร่วมงานย่องเยาได้ คนส่วนใหญ่ล้วนเป็นลูกศิษย์ของเก้าสำนักใหญ่และลูกศิษย์ของสำนักระดับสอง ถึงแม้จะมีคนที่ไม่ได้อยู่ในระดับนี้แต่คนพวกนี้ก็มีน้อยมากๆ ถึงแม้คนส่วนใหญ่จะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนแต่ก็น่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงมาบ้าง คนอย่างหลินหยุนไม่เคยมีใครเห็นหน้าเขามาก่อนและไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของเขาด้วย สำหรับฐานะของหลินหยุนไม่ต้องพูดถึงด้วยซ้ำ ในสายตาของพวกเขา หลินหยุนเป็นคนที่โชคดีมากๆที่สามารถฝึกฝนถึงแดนจิตปฐมได้ จากนั้นก็มาเข้าร่วมงานย่องเยาเท่านั้น คนประเภทนี้เคยปรากฏตัวในงานย่องเยามาแล้วอยากจะใช้งานย่องเยาเพื่อแสดงความสามารถของตัวเองออกมา ทำให้คนของราชวงศ์จำพวกเขาได้ถ้าเขาโชคดีจริงๆก็อาจจะได้รับความสนใจจากคนของราชวงศ์ ถึงแม้จะไม่ได้รับความสนใจจากคนของราชวงศ์แต่ก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองได้ ยังไงซะทำเรื่องนี้ก็มีแต่ข้อดีมากกว่าข้อเสีย โดยเฉพาะครั้งนี้คนที่มาจัดงานย่องเยานั้นเขาเป็นคนที่มีฐานะสูงศักดิ์มากๆคนคนนั้นก็คือไท่จื่อ ถ้าได้รับความสนใจจากไท่จือจริงมันไม่ได้เป็นเพียงแค่โชคดีเท่านั้นแต่จะกลายเป็นคนที่มีอำนาจทันที ดังนั้นการกระทำของคนคนนี้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างเข้าใจดี แน่นอนว่าไม่ว่าจะทำยังไงอย่างน้อยคุณก็ต้องมีพลังที่แข็งแกร่งมากๆมิฉะนั้นคุณก็จะกลายเป็นตัวตลกของคนอื่นๆทันที ในขณะที่อีกฝ่ายยื่นมือออกมาจับตัวหลินหยุนสายตาของหลินหยุนก็เย็นชาขึ้นมาทันที หลินหยุนหันหลังกลับไปและต่อยหมัดออกไปทันที ตูม ฝ่ามือกับหมัดปะทะกันจู่ๆก็เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นมาทันที หลินหยุนต่อยหมัดออกไปอย่างกระทันหัน แต่เขากลับยืนอยู่ที่เดิมร่างกายไม่ได้ขยับถอยหลังเลย ส่วนคุณชายเจี้ยนอูเฉินนั้นเขาปลิวออกไปและตกลงที่พื้นดินทันที เมื่อมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนเบิกตากว้างและหายใจเร็วด้วยความเหลือเชื่อ เพราะใครก็คาดคิดไม่ถึงจริงๆว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบนี้ ต้องรู้ไว้เรื่องหนึ่งเจี้ยนอูเฉินคือสุดยอดอัจฉริยะของสำนักกระบี่ฟ้า ในยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนกลางด้วยกันเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆแต่เมื่อต่อสู้กับเด็กหนุ่มที่ไม่มีชื่อเสียงเลยแต่คนที่ถอยหลังและเสียเปรียบคือเจี้ยนอูเฉิน เรื่องนี้เหนือความคาดหมายของทุกคนจริงๆ คนคนนี้มีความสามารถจริงๆ เขาสามารถบีบจนเจี้ยนอูเฉินถอยหนีได้ มันเป็นไปได้ยังไง แต่เจี้ยนอูเฉินเป็นยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนกลางนะ ในเวลานี้แม้แต่เจี้ยนอูเฉินเองก็คาดคิดไม่ถึงเหมือนกัน เขาโดนยอดฝีมือแดนจิตปฐมคนหนึ่งโจมตีจนต้องถอยหลังกลับมา ตอนนี้เขาโกรธมากๆและรู้สึกเสียหน้ามากๆเช่นกัน ตอนนี้เขาพุ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง เพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่สำคัญมากๆ ดังนั้นทั้งสองคนไม่ได้ใช้วิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ออกมาพวกเขาต่อสู้กันด้วยพลังของร่างกายเท่านั้น ในเวลานี้พวกเขาสองคนต่อสู้กันได้อย่างสูสี ส่วนอีกด้านหนึ่งมีคนนำเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องโถงใหญ่ไปรายงานไท่จือตั้งนานแล้ว ไท่จือ นักบำเพ็ญเซียนที่ชื่อหลินหยุนพาเพื่อนของเขาเข้ามาในห้องโถงใหญ่แล้ว เขาก็เลือกที่จะนั่งลงในตำแหน่งด้านหน้าสุดทางฝั่งซ้ายจากนั้นก็ให้เพื่อนของเขานั่งในตำแหน่งใกล้ๆกับเขา เมื่อไท่จือได้ยินสายตาของเขาก็เปล่งประกายทันทีจากนั้นเขาก็หัวเราะและพูดเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆน่าจะมีคนออกมาห้ามเขาไว้ใช่ไหม ชายชรารีบพูดทันทีใช่แล้ว คนที่ชื่อหลินหยุนยังไม่ทันได้นั่งลงเจี้ยนอูเฉินจากสำนักกระบี่ฟ้าก็ลงมือทันที เมื่อไทจือได้ยินก็พยักหน้าทันทีและถามเบาๆผลลัพธ์เป็นยังไง ชายชรารีบพูดทันทีพวกเขายังต่อสู้กันอยู่ แต่พวกเขาไม่ได้ใช้วิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ออกมา แต่ใช้พลังจากร่างกายเท่านั้นหลินหยุนคนนี้เหนือความคาดหมายของทุกคนจริงๆเขาสามารถต่อสู้กับคุณชายเจี้ยนอูเฉินได้อย่างสูสี เรื่องนี้น่าสนใจมากๆไม่ต้องเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ ให้พวกเขาสองคนต่อสู้กันต่อไป เมื่อชายชราได้ยิน เขาก็โค้งคำนับและพูดข้าน้อยรับทราบแล้ว ขณะที่ชายชรากำลังจะเดินออกมา ก็เปิดค่ายกลในห้องโถงใหญ่ได้เลยให้พวกเขาต่อสู้ให้รู้แพ้รู้ชนะไปเลย ไท่จือก็พูดทันทียังมีอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าพวกเขาปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาจริงๆ ชายชรารีบรับปากทันที จากนั้นก็เดินจากไปด้วยความเคารพตอนนี้ในห้องโถงใหญ่ เจี้ยนอูเฉินทำอะไรหลินหยุนไม่ได้เลย ถ้าจะต่อสู้กันด้วยพลังจากร่างกายหลินหยุนไม่กลัวเขาอยู่แล้วหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือร่างกายของหลินหยุนแข็งแกร่งกว่าอีกฝ่าย เมื่อทั้งสองคนปะทะกันอีกครั้ง หลินหยุนถอยหลังเพียงหนึ่งก้าวแต่เจี้ยนอูเฉินถอยหลังไปสี่ห้าก้าวถึงจะสามารถหยุดร่างกายตัวเองไว้ได้สีหน้าของเขาในตอนนี้แย่มากๆและเย็นชามากๆตอนนี้เขาเสียหน้ามากๆเขาคาดคิดไม่ถึงจริงๆ ทั้งๆที่เขาเป็นยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนกลาง แต่เมื่อต่อสู้กับหลินหยุนที่เป็นยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนต้นพลังร่างกายของเขากลับอ่อนแอกว่าหลินหยุน ใช่แล้วอันที่จริงมันสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เขาพ่ายแพ้ไปแล้วจริงๆ ถึงแม้เขาไม่ยอมรับเรื่องนี้ก็ไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นเรื่องจริง อย่างไรก็ตาม เขาเสียหน้ามากๆต่อหน้าทุกคนในงานย่องเยา เขาจะยอมรับเรื่องนี้ได้เหรอ นี่เป็นงานย่องเยาเลยนะ เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้ก็จะถูกแพร่กระจายไปทั่วเขตกลางฟ้า เด็กหนุ่มคิดไม่ถึงจริงๆว่าพลังร่างกายของคุณจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ อย่างไรก็ตามสำหรับนักบำเพ็ญเซียนอย่างพวกเราร่างกายจะแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหน มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเลย ถ้าคุณมีความกล้าพอ พวกเราก็ออกไปสู้กันที่ด้านนอก พวกเราควรใช้วิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่อสู้กัน หลินหยุนหัวเราะออกมาทันที เขามองอีกฝ่ายราวกับเขาเป็นคนโง่มากๆ พลังของร่างกายไม่สำคัญเหรอ มีเพียงคนโง่เท่านั้นที่กล้าพูดแบบนี้ออกมา เป็นคนโง่เขลา และไม่กลัวอะไรจริงๆ หลินหยุนมองหน้าเจี้ยนอูเฉินและพูดอย่างเย็นชา คุณยังไม่คู่ควรให้ฉันลงมือ เมื่อพูดจบเขาก็เดินที่ยังที่นั่งและกำลังจะนั่งลงทันที แต่ในเวลานี้ก็มีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นมาทันที คุณพูดจาอวดดีมากเกินไปแล้ว ฉันคิดว่าไม่ใช่เพราะคุณชายอูเฉินไม่คู่ควรแต่คุณไม่กล้าต่างหาก ใช่แล้ว คุณก็แค่ยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนต้นเท่านั้น คุณไม่กล้าใช้วิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่อสู้กับคุณชายอูเฉิน เรื่องนี้ก็เข้าใจได้ไม่ยาก สายตาของทุกคนมองไปยังทิศทางของเสียงพูดทันที ในกลุ่มของทุกคนมีชายวัยรุ่นใส่เสื้อสีฟ้าคนหนึ่งเดินออกมาทันที เมื่อเห็นวัยรุ่นชายคนนี้ทำให้ทุกคนตื่นเต้นดีใจทันที เขาคือคุณชายยาวยู่ คุณชายยาวยู่เป็นสุดยอดอัจฉริยะของสำนักอูศูนย์ฟ้า ถึงแม้พลังของเขาจะเท่ากับคุณชายอูเฉินเพราะเขาก็ฝึกฝนถึงแดนจิตปฐมตอนกลางแล้ว แต่เขาเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักอูนฟ้าในรอบพันปีที่ผ่านมา เขามีสายเลือดอสูรฟ้า ไม่เพียงแค่มีพลังร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆ และยังฝึกฝนวิชาสมาธิของสำนักอูศูนย์ฟ้าอีกด้วย ในหมู่ยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนกลางเขาน่าจะแข็งแกร่งมากๆ แม้แต่ยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนปลายทั่วๆไป ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอยู่แล้ว เขาเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของสำนักระดับสองที่สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับสุดยอดอัจฉริยะจากเก้าสำนักใหญ่ได้ ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งห้าเจ็ดหกคุณชายยาวยู่ ยาวยู่ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆ เขาเป็นสุดยอดอัจฉริยะไม่กี่คนที่สามารถเปรียบเทียบกับลูกศิษย์อัจฉริยะของเก้าสำนักใหญ่ได้ สำนักอูศูนย์ฟ้าฝึกฝนมันคาร่างกายและฝึกฝนดวงจิตเทพด้วย พลังทั้งสองอย่างคอยเกื้อหนุนกัน ทำให้วิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของคุณยาวยู่แข็งแกร่งมากๆพลังร่างกายแข็งแกร่งจนยากจะคาดเดาได้ ถ้าเป็นนักบำเพ็ญเซียนทั่วไปถึงแม้จะฝึกฝนถึงแดนจิตปฐมตอนปลายพลังร่างกายก็สู้คุณชายยาวยู่ไม่ได้ คุณชายยาวยู่คนนี้ดูแล้วอายุน่าจะประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีแต่ว่ามันก็ดูเหมือนคนอายุน้อยๆเท่านั้น เขาเป็นคนหัวล้านมีดวงตาที่ใสและมีฟันที่ขาวสะอาดดูแล้วเป็นคนที่อบอุ่นมากๆแต่ในสายตาของเขาดูร้ายกาจมากๆคนประเภทนี้ถ้าอยู่ในวงการดาราในโลกไกอาหน้าตาอันหล่อเหลาของเขาน่าจะได้รับความนิยมมากๆเมื่อยาวยู่เดินออกมาสายตาของหลินหยุนก็เปล่งประกายทันทีคนคนนี้มีพลังที่ไม่ธรรมดาเลย จากพลังของเขาทำให้หลินหยุนรู้สึกได้ถึงอันตรายทันที พลังร่างกายของเขามีเยอะมากๆมันเคลื่อนไหวไปทั่วทั้งร่างกายราวกับร่างกายของเขาเป็นจุดศูนย์กลางของพลังทั้งหมด วิชาฝึกฝนร่างกายของคนคนนี้จะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แน่นอนว่าหลินหยุนก็ไม่ได้หวาดกลัวอีกฝ่ายอยู่แล้วร่างเทพเบญจธาตุของเขาฝึกฝนได้ระดับหนึ่งแล้ว เมื่อเห็นอีกฝ่ายเดินเข้ามาอย่างช้าๆทีละก้าวก้าวหลินหยุนก็เดินออกมาทันที ทั้งสองคนยืนประจันหน้ากัน คุณชายยาวยู่หยุดเดินทันที จากนั้นก็มองหลินหยุนและพูดตำแหน่งนี้ไม่ใช่ที่ที่คุณควรมานั่งไม่ต้องพูดถึงอัจฉริยะจากเก้าสำนักใหญ่เลยแม้แต่พวกเราก็ไม่พอใจที่คุณมานั่งตำแหน่งนี้อยู่แล้ว ดังนั้นคุณออกจากตำแหน่งนี้ได้แล้ว ฉันจะไม่ลงมือทำร้ายคุณ ถ้าให้คุณนั่งอยู่ในตำแหน่งนี้จริงๆมันก็เหมือนพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้โดนตบหน้าเรื่องนี้พวกเรายอมรับไม่ได้ ฉันเข้าใจว่าคุณอยากจะกลายเป็นจุดสนใจของทุกคน แต่ตำแหน่งนี้คุณไม่ควรเข้ามานั่งจริงๆหวังว่าคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูด เมื่อหลินหยุนได้ยิน ก็หัวเราะออกมาทันทีและพูดดูเหมือนคุณจะเป็นคนที่มีมารยาทมากๆถึงแม้ร่างกายของคุณจะมีสายเลือดของเผ่าปีศาจ แต่คุณกลับดูเหมือนคนมากว่าวัยรุ่นที่ลงมือเมื่อสักครู่ เมื่อได้ยินคำพูดของหลินหยุนภายในชั่วพริบตาสีหน้าของคุณชายยาวยู่เปลี่ยนไปทันที ดวงตาของเขาเย็นชาขึ้นมาทันทีทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็หายใจเร็วด้วยความตกตะลึง ต้องรู้ไว้เรื่องหนึ่งไม่เพียงแค่คุณชายยาวยู่เท่านั้น ทุกคนในสำนักอสูรฟ้าเกลียดเรื่องหนึ่งมากๆเรื่องนั้นก็คือการเรียกพวกเขาว่าเป็นเผ่าปีศาจ เนื่องจากพวกเขาไม่ใช่เผ่าปีศาจถึงแม้พวกเขาจะฝึกฝนทักษะวิชาฝึกร่างอสูรฟ้า เมื่อฝึกฝนทักษะวิชาฝึกร่างของเผ่าปีศาจได้ระดับหนึ่งแล้วร่างกายของพวกเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเผ่าปีศาจทันที เรื่องนี้ไม่มีใครสามารถแก้ไขได้ ถ้าพวกเขาฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆอาจจะทำให้พวกเขามีสายเลือดอสูรฟ้าอีกด้วย มีบางคนอาจจะพูดว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป หลังจากฝึกฝนทักษะวิชาฝึกร่างอสูรฟ้าแล้วก็ไม่น่าจะมีสายเลือดอสูรฟ้านะมันไม่สมเหตุสมผลเลย พูดกันตามตรง ถ้าพูดด้วยหลักการแล้วมันก็ควรจะเป็นแบบนั้น แต่ทักษะวิชาฝึกร่างอสูรฟ้านั้นก่อนที่จะฝึกฝนจำเป็นต้องดื่มเลือดสดของอสูรฟ้า เรื่องนี้คือเงื่อนไขแรกและเป็นสิ่งที่ต้องทำ และเป็นการกำหนดด้วยว่านักบำเพ็ญเซียนสามารถฝึกฝนถึงระดับไหน การดื่มเลือดอสูรฟ้าและให้ร่างกายของตัวเองกับเลือดอสูรฟ้ารวมเข้าด้วยกัน ถ้ามีคนฝึกฝนสิบคนมีแปดคนที่ร่างกายเกิดการระเบิดจนเสียชีวิต ที่เหลืออีกสองคนถึงแม้ร่างกายจะไม่ระเบิดแต่ก็จะถูกพลังสายเลือดอสูรฟ้าทำลายทันที กลายเป็นคนบ้าหรือคนโง่มันยังถือว่าโชคดีมากๆ ถ้ามีคนฝึกฝน หนึ่งหมื่น คน อาจจะทำสำเร็จแค่คนเดียวก็ได้ คนที่ทำสำเร็จนั้นถึงจะมีสิทธิ์ฝึกฝนทักษะวิชาฝึกร่างอสูรฟ้า และยังต้องดูว่าเลือดอสูรฟ้าของคนคนนั้นจะรวมเข้ากับร่างกายได้ดีขนาดไหน ถ้ารวมเข้ากับร่างกายต่ำมากๆอนาคตของเขาก็มีขีดจำกัด ดังนั้นเมื่อฝึกฝนถึงระดับหนึ่งแล้วสายเลือดอสูรฟ้าที่อยู่ในร่างกายก็จะค่อยๆตื่นขึ้นมา นั้นก็เป็นเพราะร่างกายของพวกเขาเคยรวมเข้ากับสายเลือดอสูรฟ้ามาแล้ว ดังนั้นเมื่อทุกคนได้ยินคำพูดของหลินหยุนทำให้ทุกคนตกตะลึงทันที เพราะไม่เคยมีใครกล้าพูดเรื่องนี้ต่อหน้าคุณชายยาวยู่มาก่อน หลินหยุนไม่รู้เรื่องเหล่านี้อยู่แล้วเขามีความรู้สึกแบบนี้จากใจ คนคนนี้มีมารยาทมากๆ คนประเภทนี้ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นศัตรูหรือคู่ต่อสู้เขาก็ไม่เคยดูถูกคนประเภทนี้อยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงของอีกฝ่ายหลินหยุนก็คาดคิดไม่ถึงจริงๆ คุณชายยาวยู่มองไปที่หลินหยุนและพูดออกมาทีละคำน้ำเสียงของเขาเย็นชามากๆ คุณอยากจะตายจริงๆใช่ไหม ในเมื่อคุณอยากตายฉันก็จะทำตามที่คุณต้องการ เมื่อพูดจบคุณชายยาวยู่ก็ต่อยหมัดออกไปทันที ราวกับสัตว์ร้ายตัวหนึ่งกำลังโจมตีจากระยะที่ใกล้มากๆ ทำให้มีแรงกดดันที่สูงมากๆแต่ในเวลานี้ หลินหยุนไม่ได้หลบหนีเขาก็ต่อยหมัดออกไปเช่นกัน ตูม เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นภายในชั่วพริบตาราวกับห้องโถงใหญ่สั่นไหวไปมา มีแสงหนึ่งแวบผ่าน ห้องโถงใหญ่ก็โดนพลังปิดล้อมเอาไว้ทันทีนักบำเพ็ญเซียนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้มีใครอ่อนแอเลยพวกเขาตอบสนองได้ทันที ค่ายกลที่อยู่ด้านในของห้องโถงได้เปิดออกแล้ว ดูเหมือนมีคนคอยสังเกตเหตุการณ์ในห้องโถงอย่างลับๆมานานแล้ว ดังนั้นพวกเขาก็เลยสามารถเปิดค่ายกลได้อย่างรวดเร็ว มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนไท่จือไม่อยากหยุดการต่อสู้ครั้งนี้ ไท่จืออยากดูการต่อสู้ของพวกเขาสองคนด้วย หมัดทั้งสองอันปะทะกันเกิดเสียงดังสนั่นขึ้นหลินหยุนถอยหลังทันทีเขาถอยไปหกเจ็ดเก้าถึงสามารถหยุดร่างกายเอาไว้ได้แต่คุณชายยาวยุคนนั้นเขาถอยหลังแค่ครึ่งก้าวเท่านั้น อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ทำให้ทุกคนตกตะลึงมากๆแล้ว ต้องรู้ไว้เรื่องหนึ่งหลินหยุนเพิ่งฝึกฝนถึงแดนจิตปฐมตอนต้นเท่านั้น แต่เขาฝึกฝนถึงแดนจิตปฐมตอนกลางแล้ว การปะทะครั้งนี้คือการปะทะโดยใช้พลังร่างกายและเป็นพลังที่เขาถนัดมากๆ การปะทะครั้งนี้ถึงแม้เขาจะได้เปรียบมากๆ แต่หลินหยุนก็ถอยหลังแค่ หก เจ็ด เก้า เท่านั้น แต่เขาก็โดนพลังย้อนกลับจนถอยหลังครึ่งก้าวเช่นกันเรื่องนี้ทำให้เขาคาดคิดไม่ถึงจริงๆ ดวงตาของคุณชายยาวยู่เย็นชาขึ้นมาทันที เขาพูดอย่างเคร่งขรึม คิดไม่ถึงจริงๆคุณก็ฝึกฝนพลังร่างกายด้วยและพลังร่างกายของคุณก็ฝึกฝนถึงระดับที่ไม่ธรรมดาเลย ไม่แปลกใจเลยที่คุณกล้าอวดดีและไม่เกรงกลัวใครเลย อย่างไรก็ตาม เมื่อสักครู่ฉันพูดไปแล้วว่าจะสังหารคุณยังไงซะวันนี้คุณก็ต้องตาย หลินหยุนถอนหายใจยาวๆออกมาหมัดเมื่อสักครู่สร้างแรงกดดันให้เขามากๆ เลือดลมที่อยู่ในร่างกายก็เคลื่อนไหวไปมาไม่หยุด พลังของคนคนนี้แข็งแกร่งกว่ายอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนปลายจากสำนักพญาทะเลที่เขาเคยเจอก่อนหน้านี้อีก และเห็นได้อย่างชัดเจนว่าอีกฝ่ายสามารถควบคุมพลังและเข้าใจพลังได้ดีกว่ามากๆ เมื่อได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายหลินหยุนก็หัวเราะอย่างเย็นชาและดูถูกทันที ถ้าแค่คุณคนเดียว มันยังไม่พอ เมื่อพูดจบก็มีแสงสว่างปรากฏที่มือของหลินหยุนทันทีจากนั้นมือของเขาก็จับกระบี่เฮ้าเทียนเอาไว้ รังสีกระบี่ที่ทรงพลังมากๆ โจมตีใส่คุณชายยาวยู่ทันที เพลงกระบี่พลังผกผัน ถึงแม้คุณจะมีวิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นับพันนับหมื่นฉันแค่ใช้เพลงกระบี่เดียวเท่านั้นมันก็คือเพลงกระบี่พลังผกผัน ภายใต้การโจมตีด้วยกระบี่ของฉันแม้แต่ฟ้าดินก็คงโดนแทงจนทะลุ ก่อนหน้านี้เขาเลือกเพลงกระบี่อันนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็แค่ฝึกฝนกระบวนท่าของเพลงกระบี่เท่านั้นแต่เขาไม่เคยตั้งใจฝึกฝนวิชาเพลงกระบี่พลังผกผันอย่างจริงจังเลย เพราะวิชาอันนี้มีข้อจำกัดที่เยอะมากๆเช่นกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ